มาสาธิตเจาะปูนนะครับ นี่เจาะปูนต้องปรับตรงไหนก่อนบอกก่อนนี่เจาะปูนต้องไปที่รูปค้อนนะครับ ถ้าจะเจาะปูนต้องไปที่รูปค้อนหัวต้องเป็นอย่างนี้หัวจับดอกโรตารี่นะครับ นี่คือเจาะปูน 1,800 วัตต์ เดี๋ยวเราจะแยกทำการแยกทำยังไงครับ ถอดดอกง่ายๆรูดลงอย่างนี้นะครับ แค่รูดลงอย่างนี้ เปลี่ยนเป็นดอกแยก ผมเอาแยกแหลมแล้วกันนะครับ ครับ โอเค แยกให้ดูหน่อยครับ แยกต้องปรับไปตรงไหน แยกปรับไปตรงรูปค้อนอย่างเดียวนะครับ นี่ โอเคครับ แค่นี้นะครับ 1,800 วัตต์ BONTA ม้าทอง ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นหัวดอกเจาะเหล็ก เปลี่ยนง่ายๆครับ ดันออกมาทั้งหัวอย่างนี้เลย แล้วสวมตัวนี้เข้าไป เป็นดอกมือบิดไม่ต้องใช้จำปาขัน แค่นี้เอง แล้วปรับมาเจาะเหล็ก เจาะเหล็กเราจะปรับมาตรงนี้นะครับ ปรับมาเป็นรูปดอกสว่าน นี่ อันนี้ก็คือสามารถเจาะเหล็กได้หมุนซ้ายหมุนขวาได้ก็ปรับตรงนี้นะครับหมุนซ้ายหมุนขวา ใครสนใจคลิกลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้นะครับ อันนี้สนใจได้ 1,800 วัตต์ม้าทองนะครับ พร้อมกระเป๋า พร้อมอุปกรณ์ของแถมมีครบชุดนะครับ รับประกัน 6 เดือนฟรีค่าซ่อมนะครับ สนใจใส่ชื่อที่อยู่เบอร์โทรมานะครับ สวัสดีครับ